You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีเนาะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL เนาะครับผมโอเคครับมาวันนี้จัดไปครับสิพามาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยเนาะครับผมโอเคครับมา จัดไปครับวันนี้เมทุนมา100เนาะโอเคมาเปิดมาครับเปิดดูไปก่อนแล้วกันนะครับดอกนี้ครับโอ้โห11 ไฮโลครับมา
3 3 5
ดอกนี้เราต้องเอาหนักๆละกันนะครับผมมาจะเป็นยังไงเนาะครับผมอาหมวยเขย่าแล้วครับผมมา รอเล่นกันเลยละกันนะครับผมมาจะเป็นยังไงครับทุน100นะครับผม จัดไปครับผมมา ปรับ bet กันแจ็คน้อยละกันนะครับผมมา bet 50ครับผมไป5ต่ำครับ5สูงครับ สวยงามครับมาเอาแค่นี้ละกันนะครับผม ยังไงมันต้องมีจังหวะติดคูณบ้างนะครับผมมา ขอเน้นๆขอเน้นๆบักอาหมวยจังไหนครับอีก3ครับอีก3วิ2วิ ฝากมาดิครับมา อาหมวย ขอเป็นสูง5 4 4โอ้โห
4 4 5
สวยงามดิครับ13 ครับ13สูงครับ ติดคูณด้วยครับผมติดคูณ4ครับ จัดมาครับ250ครับ สวยงามพระราม8ครับทุน100ครับตอนนี้กำไร150แล้ว เอาง่ายๆครับ สูตรเด็ดสูตรดีครับไม่มีครับสูตรมั่วเท่านั้นครับผมมา ดูเอาครับผมจะเป็นยังไงครับดูข้างล่างนะครับผมต่ำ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 สูงสูงสูงครับมาใส่สูงไปเลยครับ200นะ จะเป็นจังไดครับมาไปไปไปดิสวยงามพระราม8ครับผมจะเป็นจังไดนะ มาดิครับมาดิครับขอติดคูณหนักๆนะ ติด11ไฮโลไป10เนาะมาดิ ติดคูณไหมเอ๋ยติดคูณครับโอ้โหสวยงามครับโอ้ย6 3 3โอ้โหสวยงามดิครับ12ครับ
3 3 6
ติดคูณนะครับโอ้โหจัดมาดิครับเท่าอะไรครับบวกมา380ครับ630เนาะ สวยงามพระราม8ครับ สวยจัดประหลัดบอกครับผมสิเป็นจังไดนะครับผม โอเคครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแบบนี้ครับ โอเคอยู่ครับผม มาจะเป็นยังไงครับมารุ้นต่อครับผม ใส่ไปเลยครับมาแถวล่างแถวล่างครับมีเศษอยู่30นะครับผม ใส่แถวล่างไปเลยครับผม2 3 3 4 4 5เนาะโอเคครับหนักๆหน่วงๆไปเลยครับ10ครับใส่ไปแค่10ครับ ตอนนี้กำไร500เน้นๆแล้วครับผม จัดมาดิโอ้ยไม่ได้กินเลยครับผม
2 4 6
โอเคละกันนะครับผมวันนี้ผมก็น่าจะขอลาไปที่กำไร500นี่ละกันนะครับผมโอเคครับงั้นพ้นนี้ผมก็จะขอลาตัว ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมขอบคุณครับ